โซปิงนอนแผลลง
อ้าวพ่อนี่ห้องครัวนี่ทำไมพ่อไม่ทำที่นี่ล่ะ
อ่าการทำอาหารของพ่อที่เป็นไฮโซปิงจะต้องทำในห้องน้ำทำในชักโครกอ่ะลูก
ทำในชักโครก ให้ใครกินกันเนี่ย
โอ้ย
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ถึงบ้านสักทีอ่ะดีเจเดี๋ยวพ่อขอนอนที่โซฟานี้ก่อนนะ
ได้ครับ
ดีเจจะเล่นเกมก็เล่นไปเลย
โอเคงั้นผมขอขึ้นไปก่อนนะครับ
ได้ได้โอ้ยเหนื่อยมากเลย โอ้ย โอ้ย
วันนี้เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ให้ถึงบ้านแล้วไอ้เหนื่อยจังเลยเดี๋ยวพ่อขอนอนก่อนนะ
พ่อจะนอนบนห้องใช่ไหมครับ
อ่ะไม่ใช่พ่อจะนอนตรงนี้เพราะว่าพ่อเป็นไฮโซปิงนอนแผลลง
ทำไมพ่อเป็นแบบนี้อีกแล้วอ่ะเฮ้ยขึ้นห้องดีกว่า
นอนแผลลงเอง นอนแผลลงเอง
อืมเครปเจ้าดังมาเปิดที่หน้าปากซอยบ้านเราด้วยน่ากินจังเลยอ่ะ
พ่อครับที่ผู้หญิงคนนั้นเขากินอะไรอ่ะผมอยากกินบ้างอะครับ
อืมอยากกินเหรอลูก
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวพ่อไปถามนะว่าเขาซื้อที่ไหนเดี๋ยวเราจะไปซื้อด้วยไป
ได้เลยครับ
เออคุณครับ
อ่าค่ะ
ไม่ทราบว่าขนมนี้ซื้อที่ไหนนะครับ
อ๋อซื้อหน้าปากซอยนี่เองค่ะเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายก็ถึงร้านเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
ว่าแต่มีแฟนหรือยังครับเนี่ย
มีผัวแล้วค่ะ
หยอกหยอกเล่นหยอกเล่น ออกไปข้างนอกหน่อย
เออพ่อครับที่ผู้หญิงคนนั้นเขากินอะไรอ่ะผมอยากกินแบบเขาบ้างครับ
ฮะ อ่าอยากกินเหรอลูก
ใช่ครับพ่อไปถามให้หน่อยนะครับว่าเขาซื้อที่ไหน
เดี๋ยวพ่อจัดการให้ได้กินแน่นอน นี่จ้ากินอะไรอ่ะเราขอกินด้วยสิ
อ๋อ เอ่อเครปโรลฝอยทองแล้ว
ใช่
เดินไปซื้อข้างหน้าก็ได้นะคะเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายก็ถึงร้านเลยค่ะ
ไม่อ่ะอยากกินตรงนี้อ่ะเดี๋ยวให้ยี่สิบเอ้ามีอยู่ห้าบาทขอกินหน่อยนะชิ้นเดียวชิ้นเดียวนะนะ
เอ่อ นี่เนี่ย
นะอยากกินอยากกินแค่ขอบใจมากเลยนะอันนี้เงินให้ให้อ้าว อร่อยจังเลยเออ
อืม
อร่อยจังเลยขออีกชิ้นได้ไหม
โอ้ยจะมากไปไหมเนี่ย
อีกชิ้นเดียว
ไปซื้อเอาเองสิ
อีกชิ้นเดียวอีกชิ้นเดียวขออีกชิ้นเดียวนะ
คนบ้าไปดิอ้าเอาไปเอาไป
นะ ว้าวขอบใจมากเลยลูกเราได้กินเคฟฝอยทองโดยไม่ต้องซื้อแล้ว
พ่อครับวันนี้ผมหิวจังเลยทำอะไรให้ผมกินหน่อยสิครับ
อืมมันมีแต่พวกวุ้นเส้นมาม่าพวกนี้ได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวพ่อทำให้ครัวมันรกมากเลย โอเค หิวจังเลยอ่ะ
พ่อ พ่อครับผมหิวจังเลยอะครับทำกับข้าวให้ผมกินหน่อยสิครับ
อ๋อทำเป็นมาม่าได้ไหม
เออได้ครับ
ได้เลยงั้นเดี๋ยวพ่อทำให้นะ
อ้าวพ่อนี่ห้องครัวนี่ทำไมพ่อไม่ทำที่นี่ล่ะ
อ่าการทำอาหารของพ่อที่เป็นไฮโซปิง จะต้องทำในห้องน้ำทำในชักโครกอ่ะลูก
ทำในชักโครก ให้ใครกินกันเนี่ย สกิบิดี้เหรอ
อ่า ทุกคนครับ อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ไม่ควรลอกเลียนแบบ อันนี้เป็นแค่การแสดงเท่านั้น อย่ามาทำอาหารในห้องน้ำจริงๆนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช anel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับเฮ้ย